มนุษย์เนี่ยมีความสามารถอย่างหนึ่ง คือความสามารถในการลืม สิ่งที่เกิดขึ้น เราเจ็บปวดมากเราเจ็บช้ำมาก เราผิดหวังมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ว่ามันจะมากแค่ไหน สมองเราเนี่ยมันจะมีความสามารถในการลืม เป็นศักยภาพของมนุษย์เพื่อทำให้เราไปต่อ ดังนั้น การที่เราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีสิ่งใหม่ๆค่อยๆทำให้ประสบการณ์ในการที่จะอะไรล่ะ ในการที่จะทำให้ชีวิตจมปลักอยู่กับความทุกข์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงดีขึ้น อันนี้เป็นความจริงที่เราต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดังนั้นอย่าไปจับอยู่ในความรู้สึกว่า อะไรล่ะ ไปจับในความรู้สึกว่าเราจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นนะครับ เมื่อกี้เห็นคำถามแวบหนึ่งเข้ามาว่า เกิดคนรอบตัวเนี่ยเสียชีวิตกระทันหันอะไรประมาณนี้เราจะทำใจยังไง ผมเจอประสบการณ์แบบนี้คือในชีวิตผมเนี่ย คุณปู่เสียชีวิต คุณยายเสียชีวิตคุณตาเสียชีวิต ก็ไม่ได้บอกกล่าวกันทั้งนั้นก็กระทันหันกันทั้งนั้น แต่ที่ผมเห็นตอนที่เติบโตมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างเช่นว่า มีคุณป้าของผมเนี่ย เสียลูกชาย นะเสียลูกชาย รักมาก ผมได้เห็นช่วงเวลาที่เขาสูญเสียลูกชาย ร้องไห้แบบ เข้าใจนะคุณแม่สูญเสียลูกชายแบบเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยอะแล้วก็สูญเสียลูกชายแบบเสียชีวิตแม้จะรู้ว่าป่วยนะ แต่ก็แหมมันเสียชีวิตก็ทำใจไม่ได้ผมไปงานศพผมก็เห็นแบบโหคุณป้าเนี่ยร้องไห้แบบว่า ราวกับชีวิตมันจะแตกสลายไปนี่คือความรักของแม่ แต่หลังจากนั้นไปประมาณปีหนึ่ง2 ปี 3 ปี พอเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นปกติ สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ นะสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ก็คือว่า จิตมันได้ไปเห็นความจริงความจริงที่พอใช้ชีวิตเดินทางข้างหน้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันไปได้นี่หว่า มันจะค่อยลืมเลือนความเจ็บปวดความเศร้าโศกตรงนั้นไปแต่หน้าที่เราคือเดินหน้าไปเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่าเราจะปลดล็อกตัวเองออกจากความรู้สึกผิดหวังที่มันฝังอยู่ในจิตเราได้ยังไง แต่หน้าที่ของเราคือเดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างนักเรียนที่อยู่ในคอร์สเนี่ยนี่เป็นคลาสสิกมากเลยนะ ตอนแรกๆที่เปิดคอร์สมาเนี่ยหลายคนจะติดอยู่ในวันใดวันหนึ่ง จะเอาให้ได้ จะเข้าใจให้ได้จะผ่านให้ได้สมมติว่าติดอยู่วันที่8อยู่วันที่9เนี่ยจะไม่ยอมเรียนบทเรียนวันที่9วันที่10จะเรียนซ้ำๆวันที่8จนเข้าใจ เอาให้ตกผลึก โอ้อันนี้เป็นการพยายามจะใช้ความคิด ในความเข้าใจแต่ชีวิตมันต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ นะครับ เราเคยชินกับการเรียนการศึกษาที่เป็นระบบความคิดซึ่งก็ไม่ผิดนะเราต้องเติบโตจากระบบความคิดก่อน แต่ระบบจิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ต้องฝึกฝน ถามว่าฝึกแค่ไหนอะ ฝึกตลอดชีวิต ฝึกตลอดชีวิตคำว่าฝึกตลอดชีวิตคือเราได้ผลลัพธ์ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วทำไมถึงจะไม่ฝึกอะ